สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook นะคะ เมื่อกี้ก็คลิปหนึ่งลงรองพื้นให้ดูใช่ปะคลิปต่อไปก็จะมาเขียนคิ้วให้ดูนะจ๊ะ ที่เราใช้เขียนคิ้ว น้ำก็จะมีตลับตัวนี้ สีอย่างนี้ แล้วก็ มีนี่ดินสอเขียนคิ้ว มันกุดแล้วอะแล้วก็มี แปรง นี่ หัวตัดนะ หัวตัดไว้เขียน จะเขียนเอาตรงนี้เขียนก่อน เป็นคนชอบเขียนคิ้วเข้มๆนะคะ ดูมีคิ้วขึ้นมาเลยนะ จากคนไม่มีคิ้ว นี่ แล้วแต่ใหญ่เล็กก็แล้วแต่คนชอบอีกอะใช่ไหม สิทธิ์ของใครของมันนะจ๊ะ นี่เอง น้ำก็เขียนง่ายๆนะ แล้วก็เอา ดินสอเนี่ย เขียนเขียนขอบอีก อืม แล้วก็มาสคาร่าคิ้ว ที่ใช้อยู่นะจ๊ะ เป็นเบอร์ห้านะ นี่เราก็ปัดเลย มันจะทำให้ขนคิ้วเราเรียงเส้นสวยขึ้น แล้วก็ เหมาะสำหรับคนทำสีผมนะคะ มันจะไม่โดดไง นี่ โอเค นี่ก็เขียนคิ้วนะจ๊ะ ค่ะ เราก็เขียนคิ้วเสร็จสองข้างแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมชินจังเลย ต่อไปเราก็จะมาเขียนอายแชโดว์กัน อายแชโดว์ที่ใช้ น้ำก็จะใช้โทน คือใส่ชุดดำให้ก็จะใช้โทนเข้มนะ ก็คือสีดำนะจ๊ะ ดูนี่ ที่ใช้สีนี้นะ นี่ มันเป็นสีออกเทาๆ เราลงสีนี้ก่อน นี่เลย ทาเลย ทาแค่หัวตาก่อนนะ ครึ่งหนึ่งอะแค่เนี้ย แล้วก็ข้าง ข้างหลังนี่ เดี๋ยวเราจะเอาสี ดำลง ก็คือสีนี้ นี่เขาเรียกว่าคัดเบ้า โอเคป่ะ แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ด้วย ครึ่งหนึ่ง อืม อืม ประมาณนี้ เห็นเปล่า แล้วก็แปรงหัวอย่างเงี้ย เอาสีแรกที่เราทำตรงเนี้ยนะคะ มาไล่ อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะ เห็นเปล่า แล้วก็ สีขาวค่ะเพื่อนๆเนี่ย ขาวอย่างนี้เลยนะ เราจะ ตรงนี้ทำให้มัน แยกออกจากกันระหว่างคิ้วกับอายแชโดว์ เห็นไหม อืม นี่ ทำแบบนี้สองข้างนะจ๊ะ ค่ะ แล้วก็สองข้างเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราก็เขียนขอบตาในนะจ๊ะ ขอบตาในเขียนแค่ครึ่งเดียวพอตรงที่เรา ถึงสีสีดำที่เราทาไว้นะ นี่ แล้วก็ดัดขนตาจ้ะ ดัดขนตาเสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่านะจ๊ะ นี่น้ำใช้ตัวนี้มันจะเป็นมาสคาร่ากับอายไลเนอร์ในแท่งเดียวกันนะ เห็นป่ะมันจะมีสั้นยาวไม่เหมือนกัน แล้วก็ปัด ปัดไม่ต้องเยอะหรอกเพราะน้ำจะติดขนตา ปัดให้มันเป็นทรงก็พอ เสร็จแล้วเราก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ ใหญ่เล็กตามชอบนะจ๊ะ โอเคป่ะ นี่ก็เขียนจากหัวไปหาง น้ำคนชอบหางยาวๆ ก็เขียนไปเลยยาวๆ นี่ นี่เองนะจ๊ะ พอเราเขียนด้านบนสองข้างเสร็จแล้วนะคะ ก็เขียนข้างล่างก็คือตัดขอบข้างใน นี่อย่างนี้เลย เขียนแค่ครึ่งที่เรา เขียนสีดำไป เห็นปะ แล้วก็จะมีตรงหัวตา ที่น้ำชอบเขียนเพราะว่ามันจะดูคมขึ้น นี่เห็นนะเปล่า ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เขียนสองข้างอาย ไลเนอร์เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะจ๊ะ เขียนตรงนี้เลย เพราะตัวนี้มันจะวิ้งมากเลย เขียนแค่หัวตา เห็นปะ นี่ เสร็จเราก็จะติดขนตากันนะคะ เห็นเปล่า นี่กาวที่น้ำใช้ ยี่สิบบาท ขนตาก็แล้วแต่ชอบหนาๆยังไงนะคะ แล้วก็ติดไปเลย เทกาวลงไปที่ขนตา นี่ แล้วก็พัดให้มัน หมาดๆนะคะ มันจะแต่งทีละอย่างนะ คือแป้งบัตออนยังไม่ได้ลงนะ เออ ทีละเรื่อง โอเคป่ะ รู้เรื่องนะจ๊ะ นี่เราก็ติด ติดเข้าไป ติดง่ายๆนะคะ ติดที่หัวก่อน หัวตา ติดจากหัวตา ไปหางตา นี่ แค่นี้เอง ตาเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะปัดแก้ม ที่น้ำใช้ที่ปัดแก้มตัวนี้ของ Sivanna Color มันจะมีสามสีอย่างเงี้ย มันหอมมากเลยอ่ะ เออ ใช้ทุกสีนะคะ สีแรกก่อนเนี่ย ไล่เลย หนึ่ง สอง สาม ไปเลย ปัด ปัดลงมาอย่างงี้ ยิ้มด้วย สองข้างเลย นี่ แล้วก็สีที่สอง ลงมา ที่สอง แล้วก็สุดท้ายเป็นสีส้ม นี่ ก็ปัด ครบสามสีเลยนะจ๊ะ เห็นปะ อืม เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการไล้จมูก ที่น้ำใช้ไล้จมูกจะเป็นตัวนี้ สีด้านนี้นะคะ แปรงจะเป็นอย่างนี้ นี่ แต้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ขีด นี่ อย่างนี้ เป็นคนไร้จมูกหนักไปปะ เกินไปนะบางที ก็ไม่มีดั้งอ่ะนะจ๊ะ ก็ต้องไล่ช่วย อืม มันก็ช่วยได้เยอะนะ แล้วเราก็เอามือเกลี่ยอีกที เพื่อไม่ให้มันหลอก เห็นปะ แล้วก็เอาสีขาวค่ะแบบเนี้ย สีขาวทาลงไปตรงกลาง เพิ่มมิติให้มันดูเงาเงา พามาถึงปลายจมูกเลยนะ อืม อย่างนี้เลย นี่อันนี้ก็ไล่จมูกเสร็จแล้วเราก็จะลงแป้ง แป้งที่น้ำใช้นะคะ เนี่ยของยาฟูนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็จะใช้ของ ตัวแป้งเต้าหู้อ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะจ๊ะ มันเหมือนกันเลย สองตัวนี้มันจะวิ้งวิ้ง เนี่ยแป้งเต้าหู้อ่ะ มันจะมีสองชั้น ชั้นหนึ่งจะวิ้ง อีกชั้นหนึ่งไม่วิ้ง เหมือนกันเดะเลย แต่ใช้ตัวนี้ให้หมดก่อน เราก็เอา แปรงตัวเดิมปัด เอาตัววิ้งวิ้งปัดเฉพาะส่วนนะคะ นี่ปัดตรงตัวทรี อย่างนี้เลย นี่ปัดให้ทั่ว ต่อไปก็ชั้นที่สองนะ ชั้นที่สองเปิดเลย นี่ ปัด ตรงที่เรายังไม่ได้ปะแป้ง อืมอย่าลืมไล้ผมนะจ๊ะ อืม คลิปนี้นานหน่อยนะคะ เออ เอาให้เสร็จเลยทีเดียว แล้วตรงคอนะคะ ตรงคอแนะนำให้เอาพับมันปัด อืม แล้วก็สับๆได้ สุดท้ายก็จะเป็นสีปาก น้ำใช้ตัวนี้เหมือนกัน ของซิวนาค่ะ ตอนนี้ใช้สีนี้อยู่ เบอร์สี่นะ ดูทาแล้วเป็นไง ทากันง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆเต้ยใช้พู่กันนะ นี่สีเดียว เป็นไง นี่ก็คือเสร็จแล้วนะจ๊ะ เห็นเปล่า อืม นี่คือแต่งหน้าเรียบร้อยของวันนี้ โอเคนะคะเพื่อนๆ ไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวสินค้าแล้วจ้า ตามคำขอ บ๊ายบาย